นี่เป็นต้นที่อาหลีเสียบไว้แล้วประมาณ2อาทิตย์นะคะ เดี๋ยวมาตัดดูกันนะคะ ว่าติดดีหรือยังนะคะ2อาทิตย์แล้วเขาก็จะมีละอองน้ำแบบนี้ด้วยนะคะเขาคายน้ำออกมา
แวบ กำลังแตกยอดแล้ว
เนี่ยค่ะกำลังแตกยอดสวยแล้วค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้มาพบกันอีกแล้วนะคะ เราพาทุกคนมาตัด รากไทรนะคะ รากไทรที่อยู่บนต้นตาลแบบนี้นะคะ เราจะตัดไป เสียบยอดช้อนเงินช้อนทองนะคะเพื่อนๆตอนนี้อาลีก็กำลังตัดอยู่นะคะ เป็นต้นไทรที่อยู่หน้าสวนริมถนนนะคะ เราได้ขอคุณลุงที่เลี้ยงวัวแถวนี้แล้วนะคะ คุณลุงก็บอกว่าตัดเอาไปเลยนะคะ ตอนนี้เราก็ได้หลายกิ่งแล้วค่ะ ต้นไทรต้นนี้ค่อนข้างใหญ่นะคะ รากเยอะมากค่ะ แล้วก็มีต้นนมแมวขึ้นด้วยนะคะเพื่อนๆมีอยู่ 2-3 ต้นนะคะ เจ้าของที่ดินตรงนี้เขาก็ตัดทิ้งนะคะ เนื่องจากว่าต้นไทรเนี่ยก็ไปเกาะ ที่ต้นตาลของเขานะคะ เขาจะตัดทิ้งอยู่แล้ว เราก็เลยมาขอนะคะ เขาก็ให้เรา เป็นต้นไทรแถวๆบ้านเนี่ยค่ะ
ตัดยากมาก นี่ ตัดยาก
นั่นอันนั้นสวยนั่นแหละ
ตัดยาก
อันนี้ก็ได้
เราไม่ป้าเรือน
นั่นแหละฮะนุ
มันก็
<laughs> มีดปิวนะคะเพื่อนๆ
ไม่ปล่อยนั่น ไปก็
มีฝูงวัวด้วยค่ะ นี่ค่ะ พอเราใส่ถุงเสร็จเรียบร้อยนะคะเพื่อนๆ เราก็จะเอาใส่ตะกร้าแล้วก็ตั้งไว้แบบนี้นะคะ ตั้งไว้ในร่ม เพราะว่า ถ้าไม่ใส่ตะกร้าเขาจะล้มนะคะ เราก็เลยใส่ตะกร้าทิ้งไว้แบบนี้เนาะ พอตอนเดี๋ยวเขาติดราก แตกรากแล้วก็ติดออกใบแล้วเราค่อย ให้มั่นใจว่าติดแน่นอนแล้วเราไปเสียบยอดกันค่ะ
มาวนอีกแล้วกัปตันผู้ชม
เนี่ยค่ะ ผ่านไป
มาเบียด
เกือบ2เดือนนะคะ เราก็ไม่มีเวลาเสียบยอดนะคะ ตอนนี้รากของ รากไทรก็ได้แตกรากแล้วนะคะ น่าจะสมบูรณ์ดีแล้ว เดี๋ยวเรามาเสียบยอดกันค่ะ นี่ค่ะ ยางก็ยังมีนะคะ ถ้าเขามียางแบบนี้แสดงว่า
ติดนะ
ติดแน่นอนเขาสมบูรณ์ดีค่ะ
ไม่หลัก
รากเดินแล้วนะคะ รากข้างล่างก็มีแล้วนะคะ เพื่อนๆ เนี่ย แต่รากเขาจะแก่ไปแล้วนะ ประมาณนี้นะคะ
ไม่หลัก
อันนี้เป็นรากไทรนะคะ เขาจะไม่มีใบนะเพื่อนๆเนาะ ต่อให้เขาติดเขาก็ไม่มีใบนะคะ เพราะเขาเป็นส่วนที่ราก เดี๋ยวเราจะมาใส่ใบให้เขา วันนี้เราได้กิ่งช้อนเงินช้อนทองมานะคะ เราก็จะมาเสียบกันค่ะ รากไทรนี่เสียบอะไรได้บ้างคะ ช้อนเงินช้อนทองแล้วก็ไทรเกาหลีได้ไหมคะ
ได้
ไทรเกาหลีก็ได้นะคะ
ถ้าคุณใจกันได้พี่
ตระกูลไทรเอามาเสียบได้นะคะ
แต่
หรือ
ก็ไม่ปล่อยเน้นเรียบแต่บอกมันไม่ด้วย
มันไม่สวยนะคะ แต่อันนี้ช้อนเงินช้อนทองเสียบแล้วสวยนะคะเป็นพุ่มสวย
โอ้ตัดมันยิงแหลกนะพวกนี้
อันนี้อลิก็จะกรีดให้เป็น ร่องนะคะ ขนาดก็ ประมาณกี่มิลคะ เนี่ยค่ะประมาณนี้ กรีดความลึกความยาวก็ ดูขนาดยอดที่เราจะเอามาเสียบด้วยนะคะความยาวของยอดที่เราจะเอามาเสียบด้วย
นี่ปอกมัน ปอกเปลือกตรงนี้
แล้วก็ปอกออกมาแบบนี้นะคะ ถ้า เพื่อนๆไม่สะดวกเลี้ยงไว้ก่อนจะเสียบตอนที่เรา ตัด รากไทรมาแล้วก็เสียบเลยก็ได้นะคะ แต่ว่าเราไม่มีเวลาเนาะเราเลี้ยงไว้แล้วนะคะแล้วก็
เลี้ยงไว้ดีวะ
แต่เลี้ยงไว้ดีกว่า
เลี้ยงต้นไหนก่อนดีวะ
เลี้ยงต้นไว้ก่อนดีกว่านะคะอาลีว่าแต่จะเสียบเลยก็ได้ค่ะ
ตัดของบิดใบออกก็บ้าง
อาลีจะเด็ดใบออกบ้างนะคะให้เหลือแต่ยอด
ตัด
แล้วก็ตัดให้เป็นปักเป็ดใช่ไหมคะ เนี่ยค่ะตัดให้เป็นปักเป็ดแบบนี้นะคะ
เราเสียบไปเลย
แล้วก็เสียบเข้าไปเลยค่ะ ใครที่รอเสียบยอดผักกาดกองนะคะมีลูกค้าเคยคอมเมนต์เข้ามาว่าให้เสียบยอดผักกาดกองตอนนี้เรากำลังเลี้ยงต้นผักกาดกองอยู่นะคะ ถ้าวันไหนพร้อมเสียบเราจะทำลงคลิปให้ดูอีกครั้งนะคะ ตอนนี้เราได้ไปขุดผักกาดกองไว้แล้วนะคะแล้วก็เลี้ยงต้นอยู่นะคะ เดี๋ยวเราจะมาเสียบให้ดู ตัดให้เป็นผักเป็ดนะคะเพื่อนๆ ตัดให้เป็นปักเป็ด ใช้มีดให้คมนะคะมีดของอลีไม่ค่อยคมเท่าไหร่แต่ถ้ามีดคมๆจะดีมากเลยนะคะอลีจะเสียบต้นนี้แค่3กิ่งใช่ไหมคะ แค่3ยอดนะคะ
เออใจนี่ ฟัน
แล้วอลีก็จะใช้
ฟัง
เชือกฟางนะคะคลี่ออกให้เป็นแผ่นนะคะ อลีถนัดเชือกฟางนะคะใครถนัดเชือกอย่างอื่นหรือ พลาสติก สำหรับพัน ในการชำโดยเฉพาะก็จะมีเนาะพลาสติกที่เขาไว้ขาย สำหรับเสียบยอด ติดตาอะไรแบบนี้
ไม่ฟัน
แต่ว่าอาลีจะถนัดเชือกฟางนะคะ ดึงให้แน่นนะคะ เสียบง่ายๆค่ะ ถ้าติดแล้วต้นทรงสวยๆก็ ขายมีราคาเหมือนกันนะคะ ต้นหนึ่งประมาณเท่าไหร่คะ
ต้นรุ่นนี้ก็ประมาณต้องรอยอาทิตย์นายเอาไง
แต่ต้องเป็นพุ่มดีๆนะคะ พุ่มสวยๆ
ต้องให้ปุ่มเต็มเนื้อก็
พุ่มเต็มนะคะ ขายอยู่200 250นะคะ
รุ่นนี้ อันนี้ก็เพลงกันไปเลย เดี๋ยวเปี้ยเลยเดี๋ยวทำแล้ว ที่เทียบแล้ว เทียบประมาณต้องอาทิตย์นายเลย
หลังจากพันเสร็จให้แน่นนะคะ แล้วก็ใช้พลาสติกคลุมนะคะ ถุงพลาสติกถุงแกงนี่นะคะ คลุมเลยค่ะ
ผมต้องก็
คลุมรวบเข้ามานะคะ
ว่าที่ลมๆ
แล้วก็เอาไว้ที่ร่มนะคะ มัดให้แน่นนะคะ เวลามัดถุงพลาสติกก็ต้องมัดให้แน่นนะคะ ไม่ให้อากาศเข้าไป ไม่ให้โดนฝนนะคะ แต่ใครจะสะดวกเอาถุงเอาหนังสือพิมพ์คลุมอีกที คลุมที่ถุงพลาสติกอีกทีไม่ให้เขาโดนแสงก็ได้นะคะ แต่ของเราเราไม่คลุม กระดาษหนังสือพิมพ์นะคะ เราจะไว้แบบนี้เลยนะคะ ไว้แบบนี้แต่ว่าไว้ในที่ร่มนะคะ
เสร็จแล้ว
นะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ
หนึ่งต้น เนี่ยเดี๋ยวฟัง
1ต้น เดี๋ยววันนี้อลิจะเสียบอีกนะคะ2ต้น แต่ว่าจะให้ดูต้นนี้ก่อนนะคะ
เนี่ยแหละ
ต้นนี้เป็นต้นที่อลีเสียบไว้แล้วประมาณ2อาทิตย์นะคะ เดี๋ยวมาตัดดูกันนะคะ ว่าติดดีหรือยังนะคะ2อาทิตย์แล้วเขาก็จะมีละอองน้ำแบบนี้ด้วยนะคะ เขาคายน้ำออกมา
แวบ กำลังแตกยอดแล้ว
เนี่ยค่ะกำลังแตกยอดสวยแล้วค่ะ
เสร็จแล้ว
เนี่ยค่ะ อันนี้คือต้นที่เพิ่งเสียบนะคะ อันนี้คือต้นที่เสียบนานแล้วนะคะ
นี่ตอนนึงอ๋อ
เนี่ยค่ะอลีเสียบไว้2ต้นนะคะ ก็ติดดีแล้วนะคะ
เวลาได้ยอดมากอะเสียบนี่
เวลาได้ยอดมาก็เอามาเสียบนะคะ
เราไม่มีไม้ฟันกัน แต่พอจากมัน
อาลีเสียบทีละนิดทีละนิดนะคะ ไม่มีเวลานะคะต้นรากไทรเราตัดมาเยอะมากนะคะ แต่ว่าเราไม่ได้เสียบทีเดียวเนาะ ว่างวันไหนก็เสียบไปทีละ2-3ต้นนะคะ นี่นะคะเพื่อนๆ อันนี้คือที่อาลีเสียบไว้แล้วเนาะ2อาทิตย์ก็จะได้ประมาณนี้ แต่เรายังไม่ตัดเชือกฟางตรงนี้ออกนะคะ รอให้เขาติดดีนะคะอาลีถึงจะตัดเชือกฟางออกนะคะ อันนี้ได้2อาทิตย์ก็ยังไม่ตัดนะคะ แต่ว่าถอดถุงออกได้แล้วนะคะ2อาทิตย์ถ้าเขาดูว่าใบเขา ยอดแตกมาใหม่สวยๆแล้วก็สามารถถอดถุงออกได้เลยนะคะ
มันจะแตกเร็ว
ถอดถุงออกมาเขาจะได้ แตกใบใหม่ได้เร็วนะคะ แต่ว่าเชือกฟางนี้เราอย่าเพิ่งตัดออกก็ได้นะคะ ปล่อยไว้อีกสักเดือนแล้วค่อยตัดออกก็ได้นะคะ
นั่นนะ
ให้เขาประสานกันดีนะคะ ให้เขาประสานกันดีก่อน เดี๋ยวถ้าเขาเป็นพุ่มแล้วก็เราพร้อมที่จะตัดเชือกนะคะ เราจะอัปเดตให้เพื่อนๆดูอีกทีเนาะว่ามาตัดเชือกแล้วก็มาดูว่าแผลเขาดีขนาดไหนนะคะ อีกสัก1เดือนแล้วกันนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวอาลีจะเสียบให้ดูอีกต้นหนึ่งนะคะ เนี่ยค่ะ กรีดให้เป็นร่องนะคะ ตามขนาดของต้นเนาะ ถ้าต้นใหญ่ๆถ้ารากของไทรนะคะ ใหญ่ๆนะ แล้วก็กรีดได้หลายแผลหลายร่อง เพื่อที่จะเสียบได้ใหญ่หลายยอดนะ
นี่เราเลี้ยงไว้หน้ามันก็ดีกันเลย
แต่อันนี้ต้นของเรา ค่อนข้างเล็กนะคะอาลีก็จะเสียบประมาณ 3-4 ยอดนะคะ เนี่ยค่ะ การที่เลี้ยงต้นไทรไว้ก่อน แล้วค่อยเอามาเสียบช้อนเงินช้อนทองนี่จะทำให้การเสียบติดดีนะคะ
นี่
แต่ถ้าเราเสียบไปเลย
มีลากแล้ว
บางครั้งรากไทรเขาจะเลี้ยงยอดไม่รอดเนาะเพราะว่า รากไทรเขาก็ยังอ่อนแออยู่เขาก็จะเลี้ยงยอดที่เราเอาไปเสียบไม่ไหวนะคะเขาอาจจะตายได้หรือแห้งไปได้เนาะแต่ถ้าเราเลี้ยงรากไทรให้แข็งแรงก่อนที่จะเสียบก็จะทำให้การเสียบยอดของเราติด แน่นอนถึง 100% เลยนะคะ ส่วนมากจะไม่ค่อยตายนะคะอาลีเสียบแต่ถ้าสมมุติว่า เราเสียบเลยก็ได้ค่ะบางคนเขาก็เสียบเลย แล้วแต่ความสะดวกนะคะเพื่อนๆต้นหนึ่งอาลีก็จะเสียบประมาณ 3-4 ยอดนะคะเหมือนต้นนี้อาลีเสียบ4ยอดนะคะ ต้นนี้เสียบ3ยอดนี่ค่ะ เดี๋ยวรอให้เขาติดดีๆนะคะเดี๋ยวเราจะมาแกะเชือกนี้ให้เพื่อนๆดูอีก ในการอัปเดตในคลิปต่อๆไปเนาะ อีกประมาณสัก1 เดือนแล้วกันนะคะ เนี่ยค่ะของอาลี แล้วก็มีต้นนี้ด้วยนะคะเดี๋ยวจะพาเดินไปดูนะคะกิ่ง รากไทรของเราที่เราตัดมาก็ยังเหลืออีกเยอะเลยค่ะอาลีไม่ค่อยมีเวลาเสียบนะคะ ถ้าเราไม่เสียบเราก็เลี้ยงไว้ได้นานๆนะคะรากไทรไม่มีปัญหาค่ะ เนี่ยอันนี้คือแตกมาใหม่ๆเพื่อนๆแตกยอดมาใหม่แล้วนะอันนี้ดี
มันไม่ได้ขายที่
อันนี้กำลังจะแตกเหมือนกันค่ะแต่ยังไม่แตก เนี่ยค่ะกำลังจะแตกเหมือนกัน เนี่ยค่ะ ไอ ยางเขาค่อนข้างจะเยอะนะถ้า
สมบูรณ์
ยางของต้นไทรเยอะแบบนี้แสดงว่าเขาสมบูรณ์นะคะ เนี่ยค่ะ ตอนที่เราเอามาเขาก็ไม่มีรากใช่ไหมเพื่อนๆตอนนี้เขาก็มีรากไหมรากเขาก็แก่แล้วนะคะแบบนี้
กันมาตอนเดียวแต่เป็นบองบองนี่ตอน
เนี่ยอาลีได้มาท่อนเดียวท่อนยาวๆเนาะ
ยาว
ท่อนยาวๆแล้วก็มาตัดเป็นท่อนเป็นท่อน
ขึ้นตอน
ได้หลายกิ่งเลยค่ะได้หลายท่อนเลยนะคะเนี่ยจากท่อนใหญ่ท่อนยาวนะคะมาเป็นท่อนสั้นๆแบบนี้ขนาดต้นกำลังพอดีนะคะ ไม่สูงมาก ถ้าแตกเป็นพุ่มแล้วก็ขายได้ ต้นหนึ่ง200 ถึง 300นะคะ ก็คุมไว้นะคะ มัด เชือก ให้แน่นนะคะ ไม่ให้อากาศเข้าไป นะคะ นี่ค่ะวิธีการเสียบยอดไทร
ตอนเดินจนตอน
ช้อนเงินช้อนทองกับ รากไทรนะคะ ของอาลี เดี๋ยวจะเสียบต้นนี้อีกสักต้นให้ดูนะคะ อาลีตัดทิ้งทำไมเอาแบบยาวบ้างน้องชอบยาวๆเอาส่งไปเลย
สูงเหรอ
พี่ไม่ต้องตัดแล้ว
ตัดเลยมันตัดเทียบดู
อาลีตัดให้ซะนะดิฉันอยากให้ได้สูงๆสักต้นเนาะ
แค่ก่อน เรียบร้อย อันนี้ยาวได้
อ๋อ งั้นก็ตัดให้สั้นไปเลย
นะ
ตัดให้สั้นไปเลย
เอาแค่นี้วะ
ตัดให้ขนาดนั้นแหละไม่เอาค่ะ
มาเอาตรงนี้วะตรงนี้วะเอาเล้นก็ยกดู ตรงนี้เนาะ นี่มันเทียบมาแต่ตรงนี้
อย่าให้แหกนะ
มันปิ้งอะไรดิ ไม่ได้หลดน้ำหรอกมันเบา
เบามากเลยนะคะเราใส่ขุยมะพร้าวเนาะอาลีไม่ได้ใส่ดินใช่ไหมคะ
ใช้กุ้งเปล่าอย่างเดียว
ใส่แต่ขุยมะพร้าวอย่างเดียวนะคะเนี่ย ไม่ได้ใส่ดินนะคะ ไทรที่ชอบขึ้นบนต้นตาลนะคะต่อไปก็ไม่ต้องไปขึ้นบนต้นตาลแล้วก็เลี้ยงใบของตัวเองไปเลยนะคะ <laughs> นะคะกรีดให้เป็นร่องนะคะ
ได้แล้ว
นี่เอาตรงนี้สักกิ่งเลย
นะ อันนี้
นี่เอาตรงนี้สักกิ่งนั่นเลย ไปทำตามกันได้นะคะง่ายๆค่ะเห็นต้นไทรที่ไหนที่ขึ้นต้นตาลก็ไปตัดเอาได้นะคะ
รากนะ
รากนะคะรากไทร
ไม่ใช่กิ่งไรรากไร
ค่ะรากไทรค่ะดิฉันพูดผิด เอาส่วนที่เป็นรากนะคะต้นนี้สวยมากเลยค่ะ เนาะพี่นะต้นนี้สวยมากเลยเพื่อนๆดูสิ เนี่ย
ยอดเล็กๆเดียว
ใส่กระถางถ้าเขาติดดีๆเนาะใส่กระถางสวยเลยนะคะเนี่ย เขาพันกันแบบนี้เป็นเกลียวอยู่หายากเหมือนกันนะเนี่ยเป็นเกลียวสวยขนาดนี้ ตัดให้เป็นปักเป็ดนะคะ อลีเสียบยอดเล็กอะค่ะ
ยอดแล้ว
ไม่มียอดแล้วนะคะ
ได้มายีนึงก็
ทำไมไม่เอามาเยอะๆอันนี้อลีไปเอามาจากบ้านเพื่อนนะคะ
พอมาจากวันเกิด
เอายอดมาจากบ้านเพื่อนนะคะยอดของตัวเองไม่มีค่ะ <laughs> มีแต่ไทรเกาหลี เมื่อก่อนเราก็เคยเสียบนะพี่นะแต่ว่า ขายไปหมดแล้วแล้วก็ไม่ได้ทำต้นไม้แล้วก็หยุดไปก็ ต้นแม่พันธุ์ก็เลยไม่มีแล้วนะคะเพื่อน เราทำหลายอย่างเกินนะคะ <laughs> นะคะตัดให้เป็นปักเป็ดแล้วก็เสียบลงไปเลยค่ะ
ได้แล้วตอนยอด
ได้แล้วนะคะ2ยอด
ใช้แบบยอดตรงมัน นี่ยอดเล็กๆยังใช้ ตรงนี้ดิ
แล้วเอากิ่งแก่ๆแบบนี้ไม่ได้หรอคะ ไม่ได้ใช่ไหมคะ
ได้เหมือนกัน
ได้เหมือนกันแต่ทำไมอาลีไม่เอาล่ะคะ
หยอด หยอดยังได้หยอดแล้ว
ถ้ายอดมี
หยอดมันแตกเร็ว
อ๋ออาลีบอกว่าถ้าเป็นยอดเขาแตกเร็วนะคะ เอาสั้นๆก็ไม่เป็นไรนะคะเพื่อนๆ
แค่ได้ ใส่เพื่อหยดในมาติด
เสียบยอด ช้อนเงินช้อนทองกับ รากไทรนี่ก็เสียบคล้ายๆกับต้นโมกที่เราเสียบไปนะคะ การพัน การเสียบแล้วก็การพัน กับเชือกฟางแล้วก็การคลุมถุงก็ เหมือนกันทุกอย่างกับเสียบยอดต้นไม้ทั่วไปนะคะ แค่เราต้องเลี้ยงรากไทรไว้ก่อน หรือไม่เลี้ยงก็ได้นะคะแล้วแต่สะดวกนะคะจะเสียบเลยก็ได้ค่ะแต่อัตราการติดนะคะถ้าเราเลี้ยงต้นไทรไว้ก่อนแบบนี้จะดีกว่านะคะ พันให้แน่นนะคะหลังจากนั้นก็เอาไปไว้ใน
ไว้รดน้ำ
ที่ร่มนะคะแล้วก็รดน้ำนะคะ
ป่าไปเลยนี้ ไป
นี่ค่ะรากไทรของอลีก็ยัง เหลืออยู่เยอะเลยนะคะ ที่ยังไม่ได้เสียบยอด ก็ทยอยเสียบไปเรื่อยๆค่ะแต่แบบนี้เขาไม่ตายแน่นอนค่ะนะคะยังเหลืออีกเยอะเลยค่ะ ส่วนใครที่รอคลิป เสียบยอดผักกาดกองนะคะ เราเลี้ยงต้นผักกาดกองไว้แล้วนะคะ แต่ยัง เลี้ยงต้นไว้แล้วแต่ยังไม่ได้เสียบนะคะอันนี้เราไปขุดมาจากข้างทางนะคะ เดี๋ยวรอให้เขาติดดีแล้วเราจะมาเสียบยอดการเสียบยอดไทรของอลิก็ เสร็จเรียบร้อยนะคะ ใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้อลีและดิฉันได้ทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ แล้วหลังจากนี้ถ้าเขาติดดีแล้วเราจะอัปเดตให้เพื่อนๆดูอีกทีนะคะแล้วก็มาตัดเชือกฟางตรงนี้นะคะที่เขาติดแล้วไปพร้อมๆกันเลยนะคะ ว่าเขาจะประสานเป็นเนื้อเดียวกันขนาดไหนเนาะ ลากันไปก่อนค่ะเพื่อนๆสวัสดีค่ะ เอาไปไว้ในที่ร่มแล้วก็รดน้ำนะคะ หลังจากติดเป็นพุ่มเสร็จแล้วเราก็จะ เปลี่ยนกระถางให้เขาแล้วก็จำหน่ายได้เลยค่ะ